ในยุคที่นักเตะหลายคนจากอาเซียนมุ่งหน้าเข้าสู่ไทยลีก แต่มีหนึ่งคนที่เลือกทางต่างออกไป เขาคือความหวังของทั้งประเทศลาว เขาคือ บุญพระจันทร์ บุนกอง บุญพระจันทร์ หรือที่แฟนบอลรู้จักในชื่อ บุญพระจันทร์ บุนกอง เด็กหนุ่มจากแขวงสะหวันนะเขตที่เติบโตมากับลูกฟุตบอลตั้งแต่ยังเล็ก เขาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมในบ้านเกิดอย่างสวรรค์ FC ก่อนจะได้รับโอกาสครั้งสำคัญในปี 2017 กับการย้ายเข้าสู่สโมสรช้างน้อย หรือ Young Elephants FC ซึ่งในเวลานั้นยังเป็นทีมใหม่ที่เพิ่งก่อตั้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตครั้งสำคัญ ตลอดเวลา 6-7 ปีกับช้างน้อย เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่งในทีม แต่กลายเป็นหัวใจของแดนกลาง สร้างชื่อจากลีลาการเล่นที่ฉลาดไหวพริบดี เป็นได้ทั้งตัวทำเกม ปีก และแม้แต่กองกลางตัวต่ำ พา Young Elephants คว้าแชมป์ลอฟลีกและ LFF คัพหลายสมัย ก่อนจะตัดสินใจครั้งใหญ่ในปี 2023 เขาเลือกย้ายออกนอกประเทศ ไปลุยกับทีมสวายเรียง สโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกกัมพูชา ซึ่งถือเป็นการย้ายที่ไม่ธรรมดา เพราะแฟนบอลหลายคนเชื่อว่า นักเตะระดับเขาควรจะได้ไปเล่นในไทยลีกเสียด้วยซ้ำ แล้วทำไมบุญพระจันทร์ถึงไม่เลือกมาเล่นในไทยลีก คำตอบนั้นอาจไม่ใช่เรื่องฝีเท้า เพราะถ้าดูจากฟอร์มการเล่นทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ เขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ครบเครื่องที่สุดของลาว ติดทีมชาติลาวทุกรุ่นอายุ ตั้งแต่ U16 U19 U23 และก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ได้อย่างมั่นคง จนได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติชุดใหญ่ในวัยเพียง 22 ปี กลายเป็นกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติ เขาเคยพาทีมชาติทำผลงานได้น่าประทับใจในศึก AFF U23 ปี 2022 และยังได้ลงสนามในรายการใหญ่อย่าง AFF คัพและฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก พร้อมทั้งเป็นหนึ่งในแข้งอาเซียนที่ถูกเลือกให้เล่นกับ Asian All Stars ปะทะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดพิเศษที่จัดขึ้นในปี 2025 แล้วเหตุผลที่เขาไม่เลือกมาเล่นในไทยลีก ในฤดูกาลแรกที่เขาเล่นให้กับสวายเรียง เขาได้ลงสนามแทบทุกนัด มีส่วนร่วมกับเกมรุก ทำแอสซิสต์และยิงประตูสำคัญ เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกกัมพูชา และถ้วยฮุนเซนคัพ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะแข้งต่างชาติที่ปรับตัวเร็วที่สุดคนหนึ่งในลีก การเลือกมาเล่นที่กัมพูชาแทนที่จะไปไทย ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีพอ แต่เพราะเขารู้ว่าต้องการอะไร เขาเข้าใจเส้นทางของตัวเอง ลีกไทยอาจเป็นลีกที่มีคุณภาพสูง แข่งขันกันดุเดือด แต่ด้วยวัยเพียง 24 ปี เขาต้องการพื้นที่ในการพัฒนา ไม่ใช่แค่ที่นั่งสำรอง ถ้ามาไทยลีก เขาอาจจะต้องเริ่มจากไทยลีก 2 หรือทีมเล็กๆ และอาจไม่มีโอกาสลงสนามมากพอ แต่ที่สวายเรียง เขาคือตัวจริงในทีมแชมป์ของกัมพูชา ได้ลงสนามเกือบทุกนัด ได้พัฒนา ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ได้แบกความหวัง และรับผิดชอบตำแหน่งสำคัญในสนาม การย้ายไปสวายเรียงอาจไม่ใช่การก้าวกระโดด แต่มันคือการก้าวอย่างมั่นคง และในอนาคต ถ้าเขายังรักษาฟอร์มไว้ได้ ไม่มีใครสงสัยเลยว่า เราอาจจะได้เห็นบุญพระจันทร์ บุนกอง ในไทยลีกอย่างสง่างามและพร้อมกว่าเดิม เพราะในโลกฟุตบอลไม่ใช่ทุกคนต้องวิ่งไปเร็วที่สุด บางคนเลือกเส้นทางที่ช้าที่สุด เพื่อไปได้ไกลที่สุด และนี่คือเรื่องราวของบุญพระจันทร์ บุนกอง กัปตันทีมชาติลาว ผู้เป็นความหวังของทั้งชาติ และนักเตะที่เลือกเดินตามจังหวะของตัวเอง เพื่ออนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม